หลังวันที่สิบสามมาก็คือไม่มีเลยระยะ
หมอครับถามหน่อยระยะทางจริงทั้งหมดกี่กิโลครับ
สิบเต็มครับ สิบจุดศูนย์
สิบจุด สิบจุดศูนย์ห้าหรือศูนย์ถ้วนเลย
ไม่ ศูนย์ถ้วนครับศูนย์ถ้วนครับอ่าศูนย์ครับเดี๋ยววันนี้จะลอง
ศูนย์ถ้วนเลยนะ โอเค
test ระยะอีกทีหนึ่งด้วยครับจะได้วางจุดกิโลที่สอง สี่ หก แปดเพื่อวางเส้นทางวางน้ำครับจุดวางน้ำต่างๆครับจะถูก
อ๋อ
fix วันนี้อย่างแน่นอน
โอเคครับแล้วจุด checkpoint มีกี่จุดครับ
จุด checkpoint มีห้าจุดกลับตัวมีห้ากิโลเมตรกับสิบกิโลเมตรสองจุดครับของห้าและสิบครับเป็นจุดกลับตัวครับเราใช้ระบบ
อ๋อ
chip time ครับจะไม่มีการแจกยางหรือแจกอะไรทั้งสิ้นครับจะเป็นจุด
อ๋อ
chip time วางไว้คุณจะต้องวิ่งผ่านถ้าไม่วิ่งผ่านคุณก็ผิดกติกาเมื่อเข้าเส้นชัยมาก็ถ้าจะคว้ารางวัลก็ไม่หมดสิทธิ์ในการรับรางวัลนะครับ
โอเคครับผม
ต้องวิ่งผ่านจุด checkpoint นะครับ ไปดูนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ อ่าวัดสวนหงง่ายสุดเลยเอางี้ก่อนพี่แต่ถ้าเฮียมาแบบตีสี่เลยก็นี่ข้างหน้าได้ที่ว่าอ่ะคุยโมงอ่ะ
ไปครับ test run เส้นทางโนโน่นะครับ จากจุดปล่อยตัวออกไป นะ ก็
นี่ไงพี่ใหม่มาแล้วมานี่เลยเนี่ย นี่ไงพี่ใหม่มาแล้วเนี่ย
ไปครับ ช่วงแรกจะมีลูกระนาดนิดหนึ่งนะครับอ่า นักวิ่งระวังสะดุดด้วย ลูกระนาดนะครับ ช่วงกิโลเมตรแรกนะครับจะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ วิ่งไปตามถนนคอนกรีตก่อนเรื่อยๆ
มันต้องกลัวเรา เพราะเรามาเยอะ
เจ็ดร้อยเมตรก็ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะตัดเข้าถนนลาดยาง มีไฟส่องสว่างนะครับอยู่ เป็นระยะระยะ ประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับตัดขึ้นถนนลาดยาง <laughs> เป็นถนนลาดยางสองเลนนะครับช่วงนี้ เริ่มมีแสงสว่างจากท้องฟ้ามาแล้วนะครับก็วิ่งสะดวกนะครับสำหรับขาแรงทำเวลาน่าจะมองทางเห็นอยู่ นี่ครับผม สวนคุณตุ๊กนะครับประมาณกิโลที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับก็จะมีวิวสวยๆแบบนี้ นะครับอาจจะมีช่างภาพซุ่มอยู่ นะอย่าเหนื่อยเหนื่อยนะครับ นี่ ไปครับ ประมาณกิโลที่ สองจุดหนึ่ง นะครับเจอกับ นี่ครับ วัดดอกบัว นะครับก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะสวยๆนะครับ อะไรดู นี่ เห็นป่ะเห็นป่ะ โอ้ นี่นะครับ เราก็จะได้รูปสวยๆ อ่า ช่วงนี้นะครับจะมีถนนพังอยู่ไหลทางนิดหนึ่งนะครับ อ่าก็ นักวิ่งก็ระวังนิดหนึ่งนะครับแนะนำให้วิ่งกลางๆเลนไว้ก่อนเนาะ นะครับเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณครับ ประมาณกิโลที่สามนะครับ ก็จะถึงวัดลานคาเนาะ นี่ครับ ก็ เลี้ยวตามถนนไปก่อนนะครับ เป็นโค้งตัวเอส มีช่างภาพรออยู่ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ ออกมาจากวัดลานคานะครับ เจอสามแยก เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายยิงยาวเลยนะครับ จนถึง วัดน้อยนะครับไป ประมาณกิโลที่ สี่จุดห้า นะครับ ถึงกำแพง วัดน้อย นะครับ อ่า นี่ครับ ใกล้ถึงจุดกลับตัวแล้วนะครับ ไป
แล้วตรงไหนดีพี่ยุ่ง
กับตัว ที่ประมาณกิโลที่ สี่จุดแปด นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขากลับนะครับ เราจะมีแวะเข้าตลาดเก้าห้องนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ นะครับ เออ สวัสดีครับ กิโลที่ หกสามศูนย์ นะครับ จุด แยกวัดลานคา เลี้ยวขวานะครับ เลาะข้างวัดไปก่อน นะครับ เข้าสู่จุดไฮไลท์สะพานสองสะพาน เป็นสะพานเก้าห้องนะครับ กับ สะพานแขวน ก่อนขึ้นสะพานนะครับ ถนน พังเล็กน้อยนะครับ นักวิ่งขาแรง ระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาทาผิดเนาะ ไปครับ ดันสะพานกัน ขอบคุณครับ เดี๋ยวตรงโน้นนะครับจะเป็นสะพานแขวน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานนู้นต่อ โอ้ แสงอาทิตย์ จุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับของวันนี้ สะพานแขวน ตลาดเก้าห้อง มีบันไดนะครับระวังนิดหนึ่ง ลงมามีบันไดนะครับระวังนิดหนึ่ง ขอบคุณครับ
การแล้ววันนั้นคงยาก
ยากครับ ลงสะพานมานะครับ ก็ ออกประตูวัด ลานคา แล้วก็ เลี้ยวขวานะครับ ยิงยาว กับถนนเส้นเดิมเลยนะครับ ไป ออกประตูวัดที่กิโลที่เจ็ดพอดีนะครับ เหลืออีกสามกิโล กิโลที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ นักวิ่ง สิบกิโลกับนักวิ่งห้ากิโลนะครับน่าจะมาบรรจบกัน นะครับ ก็ นี่นะครับ จุดกลับตัว เนาะ กิโลที่ เจ็ดจุดเก้า นะครับ กลับมาถึงวัด ดูบัว นี่ เห็นไหม ประมาณกิโลที่ เก้าจุดสอง นะครับ ตัดจากถนนลาดยางขึ้นคอนกรีตนะครับ หลังจากนี้มีเท่าไรใส่ให้ยับ นะครับไม่ถึงกิโลเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ นี่ครับ ช่วงร้อยเมตรสุดท้ายนะครับโค้งหักศอก เดี๋ยวเข้าสู่เส้นชัยนะครับ มาเลย จะถึงแล้ว อีกหนึ่งโค้งครับ โค้งสุดท้าย เข้าสู่จุด finisher ครับผม เรียบร้อย
ตอนตอนหลังงานอ่ะ
อืม
ถึงวงเวียนเฮ้ยความน่าจะเป็นมันน่าจะวิ่งออกมาทางนี้
ทำฟอร์มจะพาลูกพาเมีย
กิโลแรก
ออกลูก
เรียบร้อยนะครับกับการ test run เส้นทางงานโนโน่นะครับก็ระยะทาง สิบจุดหนึ่ง กิโล นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันวันจริงเลยวันนี้บ๊ายบาย